สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บๆอีกแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแจ่วกุ้งคั่วหอมๆแซ่บๆใส่บักกอกนาเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาคั่วกุ้งกันก่อนนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีได้กุ้งเต้นมาทั้งเบิดห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากกินแจ่วกุ้งครับพี่น้องใส่บักกอกนาแซ่บๆนะครับเนาะ แต่เรามาเฮ็ดแบบสุกดีกว่านะครับเนาะ กินสบายใจกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวเราคั่วกันก่อนนะครับเนาะ คั่วให้มันสุกๆเนาะครับพี่น้อง คนตุโรไปตุโรมาก็สิเริ่มสุกแล้วนะครับพี่น้องครับ กุ้งเราก็เริ่มแห้งแน่แล้วนะครับเนาะ อย่าเสียวแห้งหลายเดี๋ยวมันสิบ่แซ่บนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็เอาเสียวกุ้งที่เราคั่วเมื่อสักครู่นะพี่น้องเนาะ มาตำเลยนะครับพี่น้อง การคั่วกุ้งนั่นนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีสิบ่ไปปรุงอีหยังนะครับ คั่วแห้งๆใส่น้ำจักหน่อยก็พอนะครับพี่น้องเนาะ แล้วแล้วเราก็นำมาตำให้มันละเอียดละเอียดนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าถ้าตำบ่ละเอียดนั่นนะครับ เดี๋ยวหนวดกุ้งนะครับมันสิปักในส่วนของปากเขานะพี่น้องนะมันสิเจ็บนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเนาะตำกุ้งละเอียดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยครับพี่น้อง เครื่องปรุงกันง่ายๆเลยครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ บักกอกนาได้พี่น้องเด้อหรือหมากกอกนานั่นเองนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ขออนุญาตใส่มือจิกเลยนะพี่น้องเนาะนะครับ ใส่มือฉีกออกเลยนะครับพี่น้องนะครับถึงสองลูกนะครับพี่น้องเนาะบ่ขออนุญาตใส่มีดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อนะครับ เนื่องจากว่าอยากต้องการให้น้ำประกอบน้ำออกหลายๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะก็เลยขออนุญาตใส่มือนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ตามไปด้วยข้าวคั่วนะครับพี่น้องข้าวคั่วหอมใหม่ๆครับมื้อนี้นะครับพี่น้องพอดีหากระปุกพอๆก็เลยคั่วใส่ถุงซั่นต่อพี่น้องนะครับเนาะใส่ข้าวคั่วไปแล้วนะครับก็ตามด้วยพริกป่นเฮานะครับพี่น้องเนาะหรือพริกขั่วบ้านเฮานั่นนะครับพี่น้องเนาะมักเผ็ดใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดตามใจชอบเฮาเลยครับพี่น้องนะครับใส่พริกป่นลงไปแล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาแดกปรุงต้มแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องครับอย่าใส่หลายเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับพี่น้องกุ้งเฮาบ่ได้หลายปานใดเด้อมื้อมื้อนี้นะครับเรียบร้อยแล้วก็ตามไปด้วยสิ่งที่ขาดบ่ได้อีหลีอีหลอนั่นก็คือผงนัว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 นะครับในส่วนของการเฮ็ดแจ่วเนาะพี่น้องนะครับใส่ผงนัวลงไปแล้วเราก็ตำให้มันเข้ากันซะตัวครับตุลไปตุลมาตุลไปตุลมานะครับก็เริ่มหอมน้ำลายเราก็เริ่มแตกเข้าก็เริ่มหิวเนาะครับพี่น้องบัดนี้เนาะโอ้ยเป็นตาแซ่บคักขนาดเลยแจ่วกุ้งขั่วเฮามื้อนี้นะครับเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ผักใส่ลงไปเลยครับพี่น้องผักนั่นก็มีชีหอมกับต้นหอมแค่นั้นเองง่ายๆนะครับเนาะผู้ใดอยากใส่หัวหอมแดงหั่นซอยนำก็ได้แล้วแต่มักไผมันนะครับเนาะแต่มื้อนี้พ่อบ้านมีขออนุญาตใส่แค่ต้นหอมกับผักชีหอมแค่นั้นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปกินข้าวส่วนตัวพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยซะก่อนนะครับเนาะไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ยเว้าแล้วน้ำลายไหลน้ำลายแตกน้ำลายแตนนะครับเบิ่งหน้าตาแจ่วกุ้งใส่บักกอกนานะครับแจ่วกุ้งคั่วเราใส่บักกอกนาหอมๆหวานๆส้มๆนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดใดจั่งใดนะครับจั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เรียบร้อยครับพี่น้อง แจ่วกุ้งใส่บักกอกนา หอมๆแซ่บๆสูตรสไตล์บ้านๆครับพี่น้องครับมากินกับพ่อบ้านหุ่นหมีครับพี่น้อง